ออกมาแล้ว
มาแล้ ว
เอาละไว้ออกมาแล้วเที่ยวนี้ไปพักแรงแล้วครับไปพักแรงมาเที่ยวหนึ่งมาว่าเอาเที่ยวเดียวตัดสินกันเลยว่าใครจะเป็นสี่ถึงหกนะครับในนามของสิงห์ไสวอยู่ในลู่ที่หนึ่งเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ในลู่ที่สองผ่านบัวขาวนั้นอยู่ในลู่ที่สามไม่มีอะไรจะเสียแล้วมีอะไรจะเสียแล้วเที่ยวนี้ขอสู้ตายถวายแหวนบทเป็นบทบทเป็นบทแล้วไปว่ากันใหม่ในวันพรุ่งนี้ระยะสองร้อยห้าสิบเมตรสุดท้ายไปเป็นใครว่าตอนนี้ต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างบทเรียกว่าซัดกันมานัวเนียยิ่งกว่าผัวเมียตีกันเพราะตอนนี้ต่างคนต่างปีดูที่ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์จะเอาตัวรอดปลอดภัยไหมในเมื่อสิงห์ไสวมีเท่าไรใส่หมดผ่านบัวขาวพ่อแม่ให้มาใส่หมดฤทธิ์แล้วตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านด้านเงินทองซื้อกระตุกก๋วยเตี๋ยวกินเกลี้ยงหมดแล้วหมดกระเป๋าแล้วต่างคนต่างปีปีกันมาแล้วจ้า
เรียกว่าต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างใส่ขึ้นมาแล้วเพราะว่าเที่ยวสุดท้ายในรอบเก็บคะแนนเที่ยวสองประเภทสี่สิบไปไพ่ใส่กันมาต่างคนต่างฟัดกันรุมันหัวแล้วทีเดียวดูที่ว่าเทพศักดิ์สิทธิ์เอาตัวรอดปลอดภัยได้หรือไม่ได้สิงห์ไสวไล่บี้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 ผ่านบัวขาวไม่กลัวเรียกว่าเรียกว่าผ่านบัวขาวมาแล้วไม่กลัวใครแล้วขนาดบัวขาวยังผ่านมาแล้ว
เอาละจ้าผ่านบัวขาวยังผ่านมาแล้วเขาบอกว่าหัวเรือเสมอเสมอยังดูไม่ออกยังบล็อกไม่ได้เหลือทีเดียวว่าใครจะเข้าสู่เส้นขอบแม่ครับจอชัยเป็นลำแรกไม่ว่าจะเป็นสิงห์ไสวเทพศักดิ์สิทธิ์ผ่านบัวขาวเหลือระยะทางอีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายหัวเรือเสมอกันสมันกัน
เอาละไว้คืนกำไรกับพี่น้องชาวศรีสะเกษฟัดกันเป็นรัวเนียกันสักครั้งหนึ่งในนามของทางด้านสิงห์ไสวเทพศักดิ์สิทธิ์สิงห์ไสวเทพศักดิ์สิทธิ์เปิดใบพายขึ้นมาเปิดขึ้นมาถึงว่าท่านจะแซงจะแซงได้ไหมเทพศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมไว้สิงห์ไสวไล่บี้ขึ้นมาตีคู่กับทางด้านเอารถผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวผ่านบัวขาวไล่บี้สิงห์ไสวจะดีให้ดีให้อยู่
ไฮโย เข้าเส้นชัย
อ๋ออ๋อเรือทั้งสามลำเดี๋ยวเลี้ยวมาอยู่ทางหน้าจุดปล่อยเลยครับ อ่ะเลี้ยวมาอยู่ทางหน้ากองหน่วยการเดี๋ยวรอพิธีเปิดและรับเงินค่าลากจูงเพิ่ม สองพัน ครับอยู่ตรงนี้เลยครับ
ครับ
นี่ครับขอประกาศนะครับว่าเงินค่าแรกจูงจะเพิ่มให้ครับถ้าท่านมาเทียบเรือครับร่วมพิธีเปิดนะครับเชิญนะครับ